หนึ่งสอง
อือหือ
โหป่ะ
อืมโอเคเลยครับ
แอปสูง
ส่งให้ด้วย
แอปสูงอะ
อัพสูง
ใครแอบสูง
ตอนนี้หัวเหม่งมาก
ไอ้กันเข้าไปอยู่กับเต้ย มึงบังเต็มหน้าเลย
Hang Over Thailand
แบต แบตแบตเต็มอยู่ ตัวเริ่มเน่าแล้วนะ
at
กลิ่นใช้ได้จัดไว้เยี่ยม
ที่นี่ที่ไหนนะนครพนม
นครพนม
N A C H O N P A N O M
เรนูนคร ชื่อเซอร์หนักอะ
อืมสกมด
สมาธิแตกหมด นี่
การติดตรงปากเพราะปากไม่ดีเหรอ
<laughs> ไม่รู้สิ
ต้องถามเบลสุพล
ทำไมถึงติดที่ปากล่ะคะ ขอขอทราบ
ไม่มีพอยอะ
ไม่มีพอยด้วย
ไม่มีพอยเป็นคนแบนๆเนี่ยทำอะไรแบบว่า มันไม่ได้แบบมีอะไรลึกๆอะ
แต่ถ้ามีพอยต์เนี่ยคนต้องเป็นวงเคลียร์เพราะเมื่อกี้บอกชื่อพอย
โอเคนะ ปึ้ง
เงยเสียง
<laughs> ปึ้ง การถ่ายใกล้ๆดิเนี่ย
ใจไป
เออเอาเอาครึ่งก็ได้ใกล้ๆเลย
ยังไม่เอา
โห
หัวแสก
รูปต้องรูปนี้
เยอะอะเนี่ยเพลงเนี่ยเยอะ
เจ๋งอ่ะ
สวยด้วยอ่ะ
อืม
เหมือนปิดร้านเลยเหมือนเอาไปอัดร้านเลยอะ
อืม
ให้ ให้กับ
คุณป้า ซันฟา ฟอ ฟอฟันสระอา ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอุ้ยดีใจจัง จ้า <laughs> จะไว้ให้ลูกสาวดู
พี่ว่าน
โอ้อะชัดเลย
พี่ยงครับขอจับมือหน่อยครับ
มีการแบบว่าจะยื่นมือไปให้ตามนะ
พี่ไม่เช็ดเลยเนี่ย
การเมื่อกี้ไปทำอะไรอ่ะ
อะไรนะพี่
ไม่เช็ดไม่เช็ดไม่เช็ดมือเลยเนี่ย
เช็ดไปแล้วครับ
ใช้กูใช่ไหม
ครับผม
อยู่นิ่งๆนะ อยู่นิ่งๆนะ
เอ้ยเอากล้องมาเล่นกันหมดเลยเหรอเดี๋ยวเอากล้องมาเล่นมั่ง
การเดี๋ยวเพิ่งเข้าไปก่อน บังพี่ย้งไอสัตว์
โอ้ยย่า
ชอบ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 
ย่ามันบาดได้หนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เธอคือวงเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส แค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน เท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือวันเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่
ว่า
เธอคงจะสดใส
ค่ะ
แค่มีเธอมาใกล้
แสบคอเนี่ย แม่งแห้ง
มาเรามาเปลี่ยนเรื่อง
รัด รัดชุอุ้ย เฮ้ยน่ารัก
ป้ายทะเบียนมีหมีแพนด้าเกาะอยู่ตัวนึง
ไปเร็ว
อุ้ย
โอ้ยชอบเพลงนี้มาก
ปลากล้วยทอดค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้ว้าว
มันกินได้ทั้งตัวใช่ป่ะครับ
ทั้งตัวค่ะกรอบอร่อยแคลเซียมสูง
แคลเซียมสูง
สงสัยกันต้องกินเยอะๆแล้วล่ะเราว่า
เอ๋ยังไงอ่ะ
ปลานมผงนี่ค่ะปลาแช่ผัดผงกะหรี่
ว้าวขอบคุณ
อ๋อครับ
ค่ะโทษนะคะ
ค่ะ
โอ้ครับ
แป๊บหนึ่ง
ดูน่ากินยิ่งนัก
เนี่ยมาถึงนครพนมต้องสองฝั่งโขง
อ่า
สองฝั่ง
นี่ครับหาที่ลงก่อน
ค่ะเอา แปะลงไปเลยค่ะ
เห็นเห็นในเมนูชื่อแปดก็เลย
ค่ะ
นี่ไงสองฝั่งจริงด้วย
โอ้สุดยอดไปเลย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ต้มข่าไก่
โอ้เยอะจัง
นี่ต้มข่าไก่อ่ะของโปรด
จริงเหรอ
เผ็ดมากไหมคะ
ไม่เผ็ดหรอกค่ะ
ของโปรด
คารูซิมกินไม่ได้
เราชอบมาก
คนสวยๆเขาห้ามกินเผ็ด
น้ำซิมกินได้ดิ
อ่ะกินได้ค่ะ ป๊าบ
แป๊บ
เป็นไงอ่ะอันเนี้ย
อ๋อเขาจิ้มน้ำจิ้มนะฮะ
จิ้มค่ะน้ำจิ้ม
เขาจิ้ม ไม่น่าเล่นเลยมั้ง
ปึง
อื
เขาอยู่กับย้งมา
ม
ช่วงช่วงอยู่กับย้งวันนี้นะครับ สนับสนุนโดย บึง
อืม
พอแล้ว ตอนนี้ลงไปเล่นได้ปะ
ที่เขากินด้วยกันเหรอ